สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเล่าวิญญาณครับ เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องผี ก็ไม่เชิงว่าเป็นเรื่องผีซะทีเดียว แต่ผมคิดว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าตอนเจอเรื่องผีซะอีก เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมอายุ 18 ปี หรือช่วงมัธยมศึกษาปีที่ 5 ผมตื่นขึ้นมาในวันปกติ ได้เจอครอบครัว เพื่อน แล้วก็ได้เจอแฟนที่ผมรัก เหตุการณ์ดำเนินต่อไปจนผมเข้าเรียนมหาลัย เราโชคดีได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันกับแฟน และจากแฟนก็กลายเป็นภรรยาของผม เราแต่งงานกันหลังจากเรียนจบมา เวลาผ่านไปจนลูกเราโตขึ้น เรากลายเป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากขึ้น และลูกก็เริ่มมีหลาน จากนั้นผมก็รู้สึกว่าผมได้กลายเป็นคุณปู่ซะแล้ว นี่มันเหมือนความฝันเลย ความฝันที่มีความสุข แต่เราอยู่ในความฝันหรือเปล่านะ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นความฝันจริงๆ ตอนนั้นผมก็ไม่อยากตื่นเลย อยากให้มันมีความสุขอย่างนี้ไปตลอด ได้เจอทุกคนที่ผมรัก ผมนอนอยู่บนเตียงด้วยร่างกายแก่ชราขั้นสุด ถึงตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความจริง แต่ผมก็ไม่อยากลุกจากเตียงนี้เลย อยากมองลูก มองหลานของผม ที่กำลังล้อมรอบผมอย่างมีความสุข รอยยิ้มที่อบอุ่นนั่นทำให้ผมอยากตายแล้วก็มีความสุข หลังจากเห็นทั้งหมดนี้ ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น ไม่งั้นเธอจะตายนะ เสียงหนึ่งดึงผมออกจากภวังค์ ผมลืมตาขึ้น มองลูกๆและหลานๆที่ห้อมรอบผม ผมตบหน้าตัวเองเรียกสติ จนทั้งหมดโวยวายร้องห้ามไม่ให้ผมทำร้ายตัวเองอยู่อย่างนั้น ในที่สุดห้องทั้งห้องที่เคยสว่างสดใส กลับแข็งค้าง แล้วค่อยๆกลายเป็นสีเทา เงาที่อยู่ไกลแต่เหมือนไม่ไกล จ้องมายังผม ผมจ้องเงานั้นกลับ มึงต้องตาย มึงต้องตาย เสียงเงานั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธแค้น ผมคิดในใจว่าไม่มีวันผมจะไม่ยอมตายที่นี่ ไม่ เราต้องตื่นให้ได้ เสียงนั้นยังคงพูดต่อ มึงต้องตาย มึงต้องตาย ขณะที่ผมรู้สึกหายใจอย่างยากลำบาก มือเท้าเริ่มหนัก จนไม่สามารถลุกขึ้นเหมือนผู้ป่วยติดเตียงจริงๆ เงาสีดำเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พร้อมกับบ่นว่ามึงต้องตาย มึงต้องตาย ซ้ำไปซ้ำมา ตื่น ตื่น ตื่นได้แล้วบอส นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ตื่น ตื่น <sighs> พี่ กี่โมงแล้ว น้ำเสียงที่แหบพร่าของผมถามพี่เลี้ยงที่เดินมาปลุก นี่มันจะบ่ายสองแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ให้มาตามลงไปแล้ว จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน ผมนึกย้อนไปตอนที่ผมเริ่มนอน น่าจะตอน4 ทุ่ม โอ้ นี่มันเกือบ16 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย ไม่น่าล่ะ ร่างกายแทบจะขยับไม่ได้เลย ปวดเมื่อยไปทั้งตัว เฮ้อ เกือบตายแล้วไหมล่ะเรา ผมถอนหายใจ และนึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา ถ้าเกิดพี่เลี้ยงผมมาปลุกช้าไปกว่านี้สัก1 ชั่วโมง ไม่แน่ผมอาจจะเป็นโรคไหลตายไปแล้วก็ได้ <coughs> ขอบคุณมากเลยพี่ เดี๋ยวผมลงตามไปนะ ผมบอกพี่เลี้ยง และหลังจากวันนั้น ผมก็ไม่เคยฝันเห็นชายชุดดำที่จ้องจะเอาชีวิตผมอีกเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผม หรือว่าจะเป็นคุณไสยที่ผมเผลอไปโดน หรืออาจจะเป็นผีที่ชอบทำให้คนไหลตายก็เป็นได้ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่ผมก็กลัวที่จะฝันทุกครั้ง โดยเฉพาะฝันที่มีความสุข
หากชอบเรื่องผีหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามคนเล่าวิญญาณและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ